บทที่ 84 พันธมิตรฮอไรซอน หลังจากออกจากเมืองสโตนแฮมเมอร์ ซื่อเฟิงเดินทางไปยังหุบเขาฟิซิสทันที เพื่อค้นหาป้อมปราการเหล็กกล้า Barrutia อย่างไรก็ตาม ก่อนออกเดินทางสำหรับ quest ของเขา เขามีเรื่องที่ต้องจัดการก่อน ซื่อเฟิงเปิดรายชื่อเพื่อนและส่งข้อความไปหาแบล็คกี้ แบล็คกี้ ว่างไหม ฉันมีอุปกรณ์ที่อาจจะมีประโยชน์กับเธอ ซื่อเฟิงพิมพ์ พี่เฟิง แน่นอนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองใบไผ่แดงกำลังฟาร์ม monster เราจะเจอกันที่ไหนดีครับ แบล็คกี้ตอบทันที ความตื่นเต้นของเขาชัดเจนแม้ผ่านข้อความ ซื่อเฟิงยิ้ม แม้ในชีวิตนี้แบล็คกี้ยังคงกระตือรือร้นเหมือนเดิม มาเจอกันที่ศูนย์การค้า Star Streak ฉันมีอุปกรณ์บรอนซ์ที่น่าจะช่วยให้เธอขึ้นเลเวลเร็วขึ้น อุปกรณ์บรอนซ์ พี่เฟิง พี่ไปหาอุปกรณ์ระดับสูงแบบนี้มาได้ยังไง ข้อความของแบล็คกี้เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ แค่บังเอิญเจอ จะอธิบายให้ฟังตอนเจอกัน ซื่อเฟิงตอบอย่างสบายๆ 20 นาทีต่อมา ซื่อเฟิงและแบล็คกี้เจอกันที่ศูนย์การค้า Star Streak ศูนย์การค้าคึกคักด้วยผู้เล่นที่ซื้อขายไอเทมต่างๆ ทำให้เป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทำธุรกรรมแบบลับๆ พี่เฟิง พี่ดูต่างไปน่ะ ขึ้นเลเวลอีกแล้วหรือเปล่า แบล็คกี้ถามอย่างอยากรู้เมื่อเห็นซื่อเฟิง ซื่อเฟิงพยักหน้า ตอนนี้ฉันเลเวล 5 แล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้น ให้ฉันแสดงสิ่งที่มีสำหรับเธอ เปิดหน้าต่างการเทรด ซื่อเฟิงวางอุปกรณ์บรอนซ์หลายชิ้นลงไป ดาบมือเดียวระดับบรอนซ์เลเวล 8 ชุดเกราะบรอนซ์และของประดับต่างๆ ดวงตาของแบล็คกี้เบิกกว้างด้วยความตกใจ พี่เฟิง อุปกรณ์พวกนี้คงจะมีค่าหลายเหรียญทองเลย ผมรับของมีค่าขนาดนี้ไม่ได้ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องราคา ถือว่าเป็นการลงทุนในหุ้นส่วนอนาคตของเรา ซื่อเฟิงพูดพร้อมยิ้มรู้ใจ อีกอย่าง ฉันมีแผนว่าจะให้เธอตอบแทนฉันยังไง หุ้นส่วน แบล็คกี้ถามอย่างสนใจ ฉันวางแผนจะสร้างกิลด์ในอนาคตอันใกล้ ฉันต้องการสมาชิกหลักที่ไว้ใจได้ และเธอเป็นคนที่ฉันพึ่งพาได้ อุปกรณ์พวกนี้จะช่วยให้เธอขึ้นเลเวลเร็วขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นเมื่อถึงเวลานั้น แบล็คกี้ซาบซึ้งกับคำพูดของซื่อเฟิง ในอาณาจักรของเทพ ความไว้ใจเป็นสิ่งที่หายาก และการมีคนที่ยินดีลงทุนในการเติบโตของเธอยิ่งหายากกว่า พี่เฟิง ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมจะขยันทำงานให้ได้ตามความคาดหวังของพี่แน่นอน แบล็คกี้พูดอย่างจริงใจ ดี ตอนนี้มีอีกเรื่องที่ฉันต้องคุยกับเธอ สีหน้าของซื่อเฟิงเริ่มจริงจังขึ้น เธอเคยได้ยินเรื่องพันธมิตรฮอไรซอนไหม แบล็คกี้ส่ายหน้า เปล่าครับ ผมควรรู้หรือเปล่า ยังไม่ต้อง แต่เร็วๆนี้เธอจะได้ยิน พันธมิตรฮอไรซอนจะกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มพลังหลักของเมืองไวท์ริเวอร์ ตอนนี้พวกเขากำลัง recruit ผู้เล่นที่มีความสามารถ และฉันคิดว่าเธอน่าจะพิจารณาเข้าร่วมกับพวกเขา แต่พี่เพิ่งบอกว่าต้องการผมในกิลด์พี่ไม่ใช่เหรอครับ แบล็กกี้ถามอย่างงงๆ กิลด์ของฉันจะไม่ก่อตั้งในอีกสักพักหนึ่ง ระหว่างนั้นการเข้าร่วมพันธมิตรฮอไรซอนจะให้ประสบการณ์และการเชื่อมต่อที่มีค่าแก่เธอ อีกอย่างเมื่อถึงเวลาที่ฉันก่อตั้งกิลด์การมีคนรู้จักภายในองค์การอื่นๆ จะเป็นประโยชน์ ซื่อเฟิงคิดล่วงหน้าหลายขั้นตอน ในชีวิตก่อนหน้าของเขา พันธมิตรฮอไรซอนเป็นกิลด์ระดับกลาง ที่ในที่สุดก็เติบโตเป็นพลังที่ทรงอิทธิพล โดยการให้แบล็กกี้สร้างการเชื่อมต่อที่นั่นตั้งแต่เนิ่นๆ เขาอาจสามารถมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพันธมิตรในอนาคต หรืออย่างน้อยได้ข้อมูลข่าวสารที่มีค่า ผมเข้าใจแล้วครับพี่เฟิง แต่ผมจะเข้าร่วมกับพวกเขาได้ยังไงครับ แบล็กกี้ถาม พวกเขาจะจัดกิจกรรม recruit เร็วๆนี้ คอยฟังประกาศ เมื่อถึงเวลาฉันจะให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจง หลังจากจบการสนทนา ซื่อเฟิงและแบล็กกี้ก็แยกย้ายกัน แบล็กกี้ไปทดสอบอุปกรณ์ใหม่กับมอนสเตอร์เลเวลสูง ในขณะที่ซื่อเฟิงเตรียมการสุดท้ายไปยังหุบเขาฟิซิส quest ป้อมปราการเหล็กกล้า Barrutia ไม่ใช่เรื่องที่จะเล่น ๆ หุบเขาเต็มไปด้วยมอนสเตอร์อันตราย และป้อมปราการเองก็มีความลึกลับมากมาย อย่างไรก็ตาม รางวัลจะคุ้มค่ากับความเสี่ยง ก่อนออกจากเมือง ซื่อเฟิงไปเยี่ยมร้าน NPC หลายร้าน เพื่อสต็อกของใช้ ยาฟื้นฟู ยาเพิ่มมานา อาหารและไอเทมจำเป็นต่อการเดินทางไกล เขายังซื้ออุปกรณ์เฉพาะทางที่จะมีประโยชน์ในสภาพยากร้ายของหุบเขาฟิซิสด้วย เมื่อการเตรียมการเสร็จสิ้น ซื่อเฟิงออกเดินทางสู่หุบเขาฟิซิส การเดินทางจะพาเขาผ่านพื้นที่อันตรายหลายแห่ง แต่เขามั่นใจในความสามารถของตัวเอง การปรับปรุงเลเวลและอุปกรณ์ล่าสุด รวมกับความรู้จากชีวิตก่อนหน้าให้ได้เปรียบอย่างมาก ขณะเดินทาง ซื่อเฟิงอดใจไม่ได้ที่จะคิดถึงอนาคต โลกเกมกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และในช้าการแข่งขันที่แท้จริงจะเริ่มขึ้น กิลด์ใหญ่ ๆ จะเริ่มก่อตั้ง ดินแดนจะถูกแย่งชิง และภูมิทัศน์ทางการเมืองของอาณาจักรของเทพจะเปลี่ยนแปลงอย่างมาก พันธมิตรฮอไรซอนเป็นเพียงชิ้นหนึ่งของปริศนาที่ใหญ่กว่า มีองค์กรอื่น ๆ ที่เขาต้องคอยจับตาดู เวิร์กช็อปเงามืด Overwhelming Smile และอีกหลายแห่งที่จะมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้เพื่ออำนาจที่กำลังจะมาถึง แต่สำหรับตอนนี้เป้าหมายทันทีของเขาคือป้อมปราการเหล็กกล้า Barrutia และหัวใจของไททันในนั้น quest นี้จะไม่เพียงให้รางวัลที่มีค่าแก่เขาเท่านั้น แต่ยังปลดล็อกโอกาสใหม่ ๆ ที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ เส้นทางสู่การเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดไม่เคยง่าย แต่ซื่อเฟิงมุ่งมั่นจะไปให้ถึงความสูงที่เขาไม่เคยไปถึงในชีวิตก่อนหน้า ด้วยการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์แต่ละครั้ง การกระทำที่วางแผนอย่างรอบคอบ เขากำลังสร้างรากฐานการครอบครองในอนาคต เมื่อหุบเขาฟิซิสปรากฏให้เห็นเส้นขอบสายตา ซื่อเฟิงกำอาวุธแน่นขึ้น และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ป้อมปราการเหล็กกล้ารออยู่ และพร้อมกับมัน ขั้นตอนต่อไปในการเดินทางเพื่อกลับคืนตำแหน่งเทพดาบของเขา หากคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะเข้าสู่หุบเขาฟิซิสที่เต็มไปด้วยอันตราย เพื่อค้นหาป้อมปราการเหล็กกล้า Barrutia เขาจะพบกับมอนสเตอร์และกับดักอะไรบ้างในการผจญภัยครั้งนี้ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 85 Journey to the Steel Fortress Plus สนับสนุนการอ่านนิยายแปลโดยการซื้อหนังสือ ภาคมารสวรรค์ข้ามเวลา รวม https://s.hope.co.th/50no93ilw Nano Machine รวม https://s.hope.co.th ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปค่ะ